งับลงไปที่ผมเราแบบนี้แล้วม้วนเข้าหาตัว เห็นปะของ Babyliss คือมันลื่น คือซื้อเครื่องนี้แล้วชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย ใครที่ม้วนผมไม่เป็นก็ไปลองดู ลอนมันจะ feel แบบนี้เลยทุกคนเหมือนออกมาจากร้านทำผมแบบเด้งๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะได้ลอนแบบเนี้ย เป็นแบบว่ามี volume อะแต่ยาวคือสวยเลยเหมือนแบบพวกแบบศิลปินเกาหลีอะไรอย่างนั้นอะสวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมาสอนเทคนิคม้วนผมไวๆสำหรับคนที่ม้วนผมไม่เป็นเลย แล้วก็จะมาบอกสามเหตุผลที่ทำไมเราม้วนผมแล้วผมมันคลายไวไม่อยู่ทรงทั้งวัน ก่อนจะมาสอนม้วนนะคะ จะมาพูดถึงสามเหตุผลก่อนข้อแรกเนี่ยก็คือประโคมครีมนวดหรือว่าใส่ oil จัดแต่งทรงผมมาก่อนที่จะม้วนทุกคนดูผมแพรนะ อันนี้ผมแพรคือไม่ได้ผ่านครีมนวดหรือใส่ oil อะไรมาเลย พวกนั้นนะมันจะทำให้ผมอ่ะมันนุ่มลื่นแล้วมันก็คลายไวนะคะ ใครที่จะม้วนผมแล้วอยากให้ผมอยู่นานๆนี่คือห้ามเลยนะ อย่าเพิ่งใส่นะทุกคน ส่วนข้อสองเนี่ยก็คือเป็นคนผมเส้นเล็กเหมือนแพรอีก อันเนี้ยไม่ได้หนีบไม่ได้อะไรอ่ะ มันก็จะตรงอยู่แล้วอ่ะ ส่วนข้อสามนะก็คือสภาพอากาศ วันไหนที่อากาศมันชื้นมากๆเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยมันคลาย อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ เพราะว่ารุ่นน้องแพรเนี่ยก็มีสภาพผมหลายแบบนะ แต่พอเจออากาศชื้นเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าผมตรงกันหมดเลย อันนี้ก็คือควบคุมไม่ได้นะ ทางแก้ก็คือพอม้วนเสร็จเนี่ยก็ใช้สเปรย์ล็อกไว้ แล้วก็ห้ามม้วนไปหวีลอนไปนะ เพราะว่ามันจะยิ่งคลายไว เราจะใช้ผมตอนไหนแล้วค่อยไปหวีคลายตอนนั้นมันก็จะได้อยู่ทรงพอดี ใครที่ม้วนผมแล้วไม่ค่อยอยู่อะลองดูว่ามาจากสามข้อนี้หรือเปล่าอ่ะต่อไปแพรจะมาสอนม้วนผมแบบง่ายๆนะ ซึ่งถ้าสำหรับมือใหม่แพรจะแนะนำเป็นลอนแบบนี้คือง่ายสุดแล้วทุกคน บางคนไปใช้เครื่องม้วนผมอัตโนมัติอะงงกว่าเดิม เครื่องที่แพรจะใช้ตัวนี้นะก็คือ Babyliss รุ่น สองสี่ห้าสาม ที ที่ใช้เครื่องนี้เพราะว่าเขาเป็นลอนขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตร พอมันเป็นลอนขนาดใหญ่ลอนที่ได้มันจะคลายสวย เป็นลอนแบบสไตล์เกาหลีที่เขาฮิตกันตอนนี้ เดี๋ยวนี้แพรไม่ค่อยเห็นคนใช้แบบว่าลอนแบบเล็กมากๆแล้วนะ เพราะว่าอันนั้นมันจะทำให้ดูแก่ใช่ปะแล้วก็ตัวเนี้ยคือน้ำหนักมันเบามือมากเลยอะเนี่ยสายก็คือหมุนรอบแบบนี้ได้เลยสามร้อยหกสิบองศานะ ถ้าอันไหนที่หมุนแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนเวลาเราแบบม้วนผมไปอะมันจะพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ ดังนั้นนะหาเครื่องที่มันหมุนแบบนี้ได้ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็เป็นตัวที่ร้อนเร็วนะ ปรับความร้อนได้หกระดับตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบองศาถึงสองร้อยสิบองศาเลย อย่างแพรเนี่ยจะม้วนแพรใช้แม็กซ์สุดเลยสองร้อยสิบองศา เพราะว่าอย่างที่บอกแพรเป็นคนผมเส้นเล็กด้วยเนาะ แพรก็อยากให้ความร้อนอะมันล็อกลอนเราอะให้มันอยู่ทรงทั้งวันเดี๋ยวมาเริ่มม้วนกันเลย ใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งจะมาม้วนผมแพรแนะนำเลยนะ ต้องแบ่งผม ถ้าไม่แบ่งผมนี่ก็คือยาก ถ้าใครที่แบบผมหนานิดนึงอ่ะก็แบ่งสักสามชั้น เวลาม้วนอ่ะจับผมมาแค่นิดเดียวพอไม่ต้องจับเยอะประมาณนี้ เสร็จแล้วอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะแพรจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางอ่ะจับปากเขาไว้แบบนี้ใช่ปะแล้วก็งับลงไปที่ผมเราแบบนี้แล้วม้วนเข้าหาตัว เห็นปะของ Babyliss คือมันลื่น ถ้าแบบบางทีบางยี่ห้อเราไม่สามารถหมุนผมแบบนี้ได้นะ แล้วเราก็หมุนขึ้นไปแบบนี้รอแป๊บหนึ่งนับหนึ่งถึงสิบวิ ถ้าเกิดว่ามันร้อนช้าหรือความร้อนมันไม่ถึงอะตรงเนี้ยมันจะใช้เวลานานมากทุกคน เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคลายออกทีละป้องนะ อ่ะ เห็นปะมันก็จะเป็นลอนแบบว่าใหญ่ๆคลายๆแบบนี้ ซึ่งมันจะไม่แก่ทุกคน เราม้วนขึ้นไปให้จนถึงสุดเลยนะ เพราะว่าลอนใหญ่ๆแบบเนี้ยพอม้วนออกมาจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนมากเห็นปะแต่มันจะทำให้ผมเราอ่ะดูมีวอลลุ่มขึ้นเนี่ยแล้วมันก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นลอนเล็กๆนะ มันกินเวลานานมากอ่ะฝั่งซ้ายเนี่ยใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางจับแบบนี้ใช่ปะพอเปลี่ยนมาฝั่งขวาแพรจะใช้เป็นนิ้วโป้งแทน นิ้วโป้งจับตรงนี้ ดึงผมมานิดนึงเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราเนี่ยคว่ำลงแล้วเอาปากมันอะงับเข้าไปด้านล่างผมแบบนี้แล้วม้วนออก เราหมุนขึ้นไปให้สุดแบบนี้เลยแล้วก็ค่อยๆแบบว่าคลายปากเขาให้หลวมนิดนึงแล้วก็ดึงลงมาจนถึงปลายผมข้างล่างอะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะใช้นิ้วโป้งแล้วก็งับลงไปข้างล่างแบบนี้เสร็จแล้วก็ม้วนออก หมุนผมอะขึ้นไปให้จนถึงหนังหัวเราเลยแล้วก็ค้างไว้แป๊บหนึ่งประมาณสิบวิ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาออกทีละป้องแบบนี้ก็ได้ เห็นปลายผมที่มันเหลืออยู่ไหมเราก็จะค่อยๆคลายเครื่องเขานิดนึงแล้วก็ให้มันหนีบลงไปในเครื่องแล้วก็หมุนอีกนิดนึงอย่างนี้ มันจะได้เป็นลอนไม่แบบแข็งทื่อๆนะ อ่ะ เนี่ย ชั้นนี้เสร็จละง่ายมากๆเพราะว่าลอนเขาใหญ่ไงเราไม่ต้องแบ่งผมแบบทีๆแล้วก็มาม้วนชั้นอื่นต่อด้านขวาก็ทำเหมือนเดิมนะใช้นิ้วโป้งจับตรงปากมันแล้วเราก็ค่อยๆจับผม แบบนี้ เราก็จะม้วนอย่างนี้ก็ได้เอาออกทีละป้องแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆทีละหน่อยอันนี้จะทำให้ความร้อนมันทั่วถึงขึ้น อันนี้ร้อนเร็วมากใช้เวลาแป๊บเดียวจริง เห็นไหมลอนมันจะคลายสวยแล้วก็แบบมีวอลลุ่มใครที่เป็นมือใหม่อ่ะใช้มืออีกข้างหนึ่งอ่ะช่วยจับผมแบบนี้ก็ได้นะให้มันมากองอยู่รวมกัน ถ้าใครที่อยากให้ลอนอ่ะมันอยู่นานๆจริงๆอ่ะให้แบ่งผมน้อยๆเลยแบบหยิบผมมาแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยอย่าไปหยิบมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยถ้าเป็นมือใหม่แล้วหยิบมาเป็นก้อนแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะแบบม้วนแล้วมันไม่เป็นลอนได้นะหยิบให้น้อยแล้วก็แบ่งผมหลายๆชั้นเนี่ยถ้าไม่แบ่งผมอ่ะมันจะต้องมาหาผมแบบแพรอย่างนี้ใช่ปะถ้าใครที่ไม่ถนัดก็คือจะมีช่อที่ไม่ได้ม้วนแน่นอน แล้วเดี๋ยวแพรจะลองหวีคลายให้ดู เห็นปะว่าผมมันจะมี volume มากทุกคน พอเราใช้แกนที่มันแบบ สามสิบแปดมิลลิเมตร แล้วความร้อนถึงอ่ะ มันจะได้ผมลอนเด้งๆแบบนี้เลย แต่ถ้าเราใช้ความร้อนไม่ถึงอ่ะ มันจะแบบคล้ายตรงไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาม้วนฝั่งนี้กันให้เสร็จ ฝั่งนี้ก็ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาหวีคลายกัน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของลอนที่ใหญ่แบบนี้มันสามารถยกโคนได้ เหมือนเวลาเราไปร้านทำผมอะแล้วเขายกโคนอะเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ใช่ปะ ยกโคนขึ้นมาเห็นปะเนี่ยโคนมันก็ยกละ แต่ถ้าเป็นลอนเล็กอะมันจะทำไม่ค่อยได้นะ แล้วเราก็ดันดันไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็จะยกโคนให้เราแบบนี้ ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่งก็จะได้ลอนประมาณนี้นะทุกคนเป็นลอนคลายๆแบบว่ามี volume นิดนึงสำหรับคนที่ผมสั้นแบบแพรก็ใช้ลอนขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตร ได้นะถ้าผมยาวนี่ยิ่งเหมาะเลยเพราะว่ามันจะทำให้ม้วนเร็วขึ้นแล้วมันจะได้ลอนแบบนี้เป็นแบบว่ามี volume อะแต่ยาวคือสวยเลยเหมือนแบบพวกแบบศิลปินเกาหลีอะไรอย่างนั้นอะใครที่กลัวว่าใช้ลอนใหญ่ขนาดนี้แล้วลอนมันจะอยู่ไหมคือมันอยู่นะถ้าความร้อนเราถึงจริงๆอะคือเครื่องเนี้ยถ้าใครอยากชอบแบบสไตล์เกาหลีอะแพรแนะนำเลยเพราะมันใช้ง่ายแล้วมันก็เร็วด้วยอันนี้ก็เป็นวิธีม้วนผมง่ายๆสำหรับมือใหม่ใครที่สงสัยตรงไหนก็พิมพ์มาถามแพรได้นะเครื่องเนี้ยจะราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็มีรับประกันหนึ่งปีนะใครที่เป็นมือใหม่แพรแนะนำมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งมันลื่นมันร้อนแล้วมันก็ใช้ง่ายแล้วมันได้ลอนสวยเนี่ย มี volume จริงๆเดี๋ยวให้ดูรูปเปรียบเทียบคือซื้อเครื่องนี้แล้วชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยใครที่ม้วนผมไม่เป็นก็ไปลองดูลอนมันจะ feel แบบนี้เลยทุกคนเหมือนออกมาจากร้านทำผมแบบเด้งๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพิกัดอะแพรจะแปะไว้ให้ตรง description ด้านล่างนะใครที่สนใจก็ไปกดซื้อเอานะทุกคนสำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ